อืม
คืนหรือเว้นแวะมาชมใดขอพรไหวสำเร็จทุกอย่างแนวเฮาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอ
พี่ไอขึ้นนะทีนี้
ไอต่อเลยนะ
พี่ไอขึ้นต่อ ขอขอขอแล้วสำเร็จ
ได้ ขอพรไหวสำเร็จทุกอย่างแนวเฮาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอ
ขอขอขอแล้วสำเร็จ หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา ก่อนท่านจะลาสังขารพาลูกหลานสร้างวัดวาให้ศาสนา ยาวนาน
อืมแค่นี้แหละ อ่าทีนี้เนี่ยหนูขึ้นเวลาหนูจะขึ้นเสียงสูงหนูหนูอย่าตะเบงถ้าหนูตะเบงเนี่ยเสียงหนูจะไม่ถึง หนูต้องหนูต้องเอ่อ ทำกล่องเสียงให้เล็กลง สร้างวัดวา ร้องให้เบาลง
พาลูก
ลูกหลานสร้างวัดวา
ก่อนท่านจะละ
ก่อนท่านจะละสังขาร
ก่อนท่านจะละ สังขารพาลูกหลานสร้าง
สร้างวัดวาให้ศาสนา
สร้างวัดว่า
ยาวนาน ว่าให้ถึงสิลูกพยายามให้ถึง
พาลูก
มันต่ำเกินไปหรือเปล่าไอ้ไม้น่ะนะ ฮะยกขึ้นอีกหน่อยสิอ้าวยกขึ้นหน่อย ยกยกไม้ขึ้นหน่อย
พาลูก
เออยกขึ้นหน่อยไปก้มงจ้องงจ้องยกมันก็บ่ถึงนะเสียงอ่ะโอเค
พาลูกพาหลานสร้าง
อ่าขยับกันเอา อืม อ้าวเอาใหม่นะ
ท่านจะละ
เอาเอาช่องเอาเอาช่วงช่วงที่สองอ่ะ
สังขาร พาลูกพาหลาน
ขอขอขอน่ะเอาช่วงขอขอขอ
สร้างวัดว่า
เออ
แนวเฮาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอ
อ้าว
ขอขอขอแล้วสำเร็จ หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา ก่อนท่านจะลาสังขารพาลูกหลานสร้างวัดวาให้ศาสนา ยาวนาน เสริญ
ถือว่าได้ดอก
ขอขอขอแล้วสำเร็จ หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา
พ่อเพชร
ก่อนท่านจะลาสังขารพาลูกหลานสร้างวัดวาให้ศาสนา ยาวนาน เสินเพื่อนพ้อง
อ่าหลวงพ่อเพชรก่อนลูกเอาหลวงพ่อเพชรใหม่สิหลวงพ่อเพชรนี่มันอย่าให้เบามากหลวงพ่อเพชรให้มันชัดเจนขึ้นมานิดนึง อ่าหลวงพ่อเพชรเอามาหลวงพ่อเพชรนะ เน้นที่หลวงพ่อเพชร
แนวเฮาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอ
ขอขอขอแล้วสำเร็จ หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา ก่อนท่านจะละสังขารพาลูกหลานสร้างวัดวาให้ศาสนา ยาวนาน
อ่าเอาเอาเอาศาสนาเอาไอ้ศาสนาเนี่ยเอาตัวเอาตัวเดิม
ก่อน ก่อนท่านจะละสังขาร
เนี่ย
พาลูกหลานสร้างวัด
บ่ได้จงไว้ทะลุซ้ำ
เอ๊ะไม่ได้จงเลยบ่
ศาสนา ยาวนาน
ได้ป่ะ ตัวดูตัว ได้อยังไงอืม นั่นเอาตัวเทิงตัวเทิงมาตัดลงมา อ่า
ขอขอขอแล้วสำเร็จ หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา ก่อนท่านจะลาสังขารพาลูกหลานสร้างวัดไม้ศาสนา ยาวนาน เสิญเพื่อนพ้องน้องพี่ ไหว้เจดีย์พุทธสถาน มาเบิ่งสวรรค์บนดินยนยินแดนทิพย์พิมานพาลูกพาหลานมาขอพร
อ่าโอเค อ่าขอฟังหัวใหม่เอาขึ้นท่อนหัวใหม่ดินี่
ท่านจะละสังขาร
นี่จะลองเอาลงครึ่งเสียง
มันจะเป็นอะไร
วัดเคลเลอร์ศูนย์รวมใจ
มันจะคีย์กระเทิน B flat minor
ใครเคยไปหรือยังนอ
คือถ้าลงมาเนี่ยตอนท่อนลำเนี่ยมันเป็นตาฟังบ่ล่ะ
พี่น้องลาวไทยรวมทำงามอีหลีออล
เอาลองเบิ่งที่ล่ะ
อขอเชิญท่านแวะมา
ลองมา รู้แล้วนะรู้แล้วนะว่าใครท่อนไหนท่อนไหนรู้กันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่ารู้แล้วอ่ารู้แล้วทีนี้อ่าลอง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 ลดลงมา เอาเป็น B flat minor ที ลองเบิ่ง ท่อนล่ำที่เป็นตาฟังหลัง
ก็ได้อยู่ก็คีย์ธิดาลาว B flat <laughs> คีย์ไปเลยล่ะ
อ๋อ
ส่วนมากเพิ่นก็ร้องคีย์เคิ่งๆอะ
มาอ่าลองเบิ่ง
แม่นครับ บ่ค่อยได้คีย์
เสียงเสียงมันเป็นเสียงเล็กน้อยแล้ว
ครับ
อ่าทีนี้พี่ไอซ์ขึ้นก่อนนะ พี่ไอซ์ไปให้จบทั้งเพลงเลยนะไปจบท่อนสุดท้ายด้วย
วัดเคลเลอร์ศูนย์รวมใจ
อืม
ใครเคยไปหรือยังนอ พี่น้องลาวไทยรวมทำงามอีหลีออลอขอเชิญท่านแวะมา หลวงพ่อเพชรผู้ก่อตั้ง สร้างเจดีย์สูงฟ้า
ไม่เป็นไรลูกไปเน้นเอาของตัวเอง
ศักดิ์สิทธิ์เกินบรรยายใครขอพรบูชาสมปรารถนาทุกอย่าง งามเอาหายศรัทธาหลังไหลไปไก่ทุกแห่งปันอินแปงพันปุ่นแต่งไว้คือแท้อีหลีเชิญน้องพี่พ่อแม่มาเห็นคืนหรือเว้นแวะมาชมใดขอพรไหวสำเร็จทุกอย่างแนวเฮาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอ ขอขอขอแล้วสำเร็จ หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา ก่อนท่านจะละสังขารพาลูกหลานสร้างวัดวาให้ศาสนายาวนาน เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ ไหว้เจดีย์พุทธสถาน มาเบิ่งสวรรค์บนดินย้อนยินแดนทิศพิมานพาลูกพาหลานมาขอพร
โอเค
อ่อนซ้อนไหล
ตัดเป็นท่อนของของน้องไว้แต่ละท่อนเลยไป
ผมว่าสลับกับ ไอ้กับปาดน่ะสลับกันเพราะว่าร้องดีคนละท่อน
อืม
ให้ให้ปาดขึ้นก่อนแล้วก็ไอ้มารับนี่ครับ
อืมแล้วสั่งก็ได้
ที่จังสิได้ครับเพราะว่ามันมีท่อนอ่อนท่อน
หลวงพ่อเพชรผู้ก่อตั้ง
ให้ไอ้เอาท่อนนี้
เอาท่อนนี้เห็นมั้ย
แม่น
สร้างเจดีย์สูง ฟ้า ศักดิ์สิทธิ์เกินบรรยายใครขอพรบูชาสมปรารถนา
อ่าถ้างั้นเน้นเน้นเน้นท่อนนี้ใหม่เน้นท่อนนี้ใหม่
ทุกอย่าง
เน้นท่อนนี้ใหม่
อ่า ถึงจะได้
เอาเอาเน้นเอาตรงท่อนนี้แหละอ่ะ
ขอเชิญท่านแวะมา หลวงพ่อเพชรผู้ก่อตั้ง ผู้ก่อตั้ง
อ่าอ่าไป
หลวงพ่อเพชรผู้ก่อตั้ง สร้างเจดีย์สูงเสียดฟ้า ศักดิ์สิทธิ์เกินบรรยายใครขอพรบูชาสมปรารถนาทุกอย่าง
อ่าทีนี้พี่ปาดลองดูสิพี่ปาดลองหัวดูสิ อ่าพี่ปาดลองเอาลองเอาหัวดูสิ อ่า ถึงไหมอ่ะไม่ถึงไหมเอาลงไหม
หาขาซ้ำๆกันในแม่นักร้อง
โอ้ยเนาะ
จั่ง จั่งบ่ได้
ยืนต่อคาถูกเทกอยู่เนี่ย
จั่งบ่ได้ปรับไมค์ยากว่ะ
โอ้ยเนาะ
ผู้ใดประเทศสารแทบไปเลยละ
อืม
อาจารย์อาจารย์โน่นต้องเฮ็ดตั้งนั่งไว้ครับ
ฮะ
ตั้งไว้ทางง่อยครับอันหนึ่งครับ
เดี๋ยวสิเฮ็ดไมค์รีโมท เอ่อกดปรู๊ดเออเลย
อ่ะลองท่อนหัวมาสิ
ขอกูเนี่ยสิซื้อไมค์พุ่นละโตเลยครับ <laughs> ต่างไปคนละมุมเลย